โอเคสวัสดีกันด้วยผมวีจะมาเล่น Piggy เลี้ยงหมูกับเพื่อน ซึ่งตอนนี้ก็จะเวล100แล้วนะครับก็ อีก6 โมงนะครับจะมืดแล้วโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะเดี๋ยวเอาให้100เลยแล้วก็ค่อยอัพคอกเวล4ละกันเพื่อคน ในที่สุดก็เวล100นะครับเพื่อนคนดูสิ โอ้ กว่าจะได้นี่6 โมงกับ1 ทุ่ม2 ทุ่มเลยก็ว่าได้นะครับก็มาอัพคอก4แล้วนะครับกดเลยนะครับอัพปุ๊บ ดู นี่ ยินดีด้วยคุณอัปเกรดคอกหมูสำเร็จแล้ว สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะนี่ครับโอ้ยเป็นแบบ เป็นหมูแบบทองเลยครับแบบคือเขาเรียกว่าคาถาเวทป่ะนะครับแล้วมีผ้าคลุมข้างหลังด้วยนะครับใส่หมวกพระราชาด้วยนะครับว่าสุดยอดไปเลยนะครับ ดูเป็นความเป็นปราสาทแล้วนะครับสำหรับคอกหมูนะครับ <laughs> นั่นแหละครับประมาณนั้น ส่วน เนี่ยครับโรงงานแปรรูป ตอนนี้ก็เอาหมูที่แบบยังไว้นานนะครับนี่ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับโอ้ยตั้ง100 ล้านกว่านะครับขายไปเลย ปึ๊บโอ้โหรวยรวยรวยนะครับแล้วสามารถอัปเกรดโรงงานเป็นลูกจัมโบ้ได้แล้วนะครับใน17 เหรียญ4ไปเลย ทีนี้ด้วยคุณอัปเกรดโรงงานแปรรูปสำเร็จแล้ว โอเคก็สามารถเลี้ยงหมูได้อีก10 ตัวแล้วนะเป็นไงสุดยอดไปเลยใช่ไหมเพื่อเป็นการเพิ่ม10 ตัวใช่ไหม แล้วก็มีนี่ครับ นี่ก็เป็นยาปรับยีนใหญ่เลยนะจำนวน10 ขวดด้วยกันเป็นยังไงล่ะสรรพคุณจะช่วยเพิ่มโอกาสคลอดลูกออกมาเป็นสายพันธุ์พิเศษระดับสูงกันเลยทีเดียวนะเพื่อนคนไปกดใช้นานเลย นี่อันนี้กันนะ ตัวแรกไปก่อนนะครับ ตัวที่2นะครับ นี่ นะครับ ตัวที่3จัดไปครับผมปึ๊บ โอเคเพื่อนคน ต่อมาก็ตัวที่4นะครับ จะสังเกตได้ว่า แบบ เขาเรียกว่าแบบเนี่ยปรับยีนสำเร็จหมดทุกตัวเลยนะครับเรียกว่าขวดเขียวนะครับ <laughs> ขวดเขียวนี่แบบเจ๊งบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้คือไม่เจ๊งเลยอ่ะดูสิโอ้ย5 ขวดนะครับโอเคก็เดี๋ยวเอาหมูไปผสมนะครับซึ่งไม่ต้องกลัวนะผสมไปแล้วแบบต้องรออีกนานใช่ป่ะไม่ต้องรอครับนี่มียาเร่งผสมพันธุ์อยู่แล้วฮะก็สรรพคุณอ่านตามนี้เลยบางคน โอเคตามนั้นนะเอ้ยขาดอีก ต้องไปซื้ออีก1 ขวดมาครับเพื่อนคน นี่ มาครับ55 เหรียญ E นะครับอ๋อยังเหลือเฟือนะครับเหรียญ E ก็มีแค่86นะครับส่วนเหรียญ C ก็อุ้ย6 ล้าน600 ล้านเลยอะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยใช่ไหมล่ะโอ้รวยรวยครับโอเคก็เดี๋ยว ทำการผสมหมูเลยครับเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับสตรอเบอรี่นะครับ เป็นเนี่ยครับซึ่งเดี๋ยวเอาเป็นหมูแบบพวกนี้ก่อนนะครับแรๆราคาสัก200,000นะครับ ใช่ป่ะ200,000นะครับปีป่ะ เอา200,000มาครับ นี่200,000 200,000จิ้งจอกเขาหาเฮ้ยแจ๋วเอาผสมเลยครับ ตอนนี้ครับเพื่อนมีทั้งหมด15คนอยู่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเราสามารถเลือกผสมหมูของเพื่อนคนไหนก็ได้ อันนี้ก็ตัวที่2เดี๋ยวก็จะเอาเป็น ที่มันเป็น200,000นะฮะนี่ซันต้าลูซิเฟอร์ก็ได้ครับกดไปครับ หมูตัวที่3เลือกชนิดหมูนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาสักประมาณเกือบจะ100,000นะครับหมูสายฟ้าเอาไม่มีใครเลยเหรอไม่มีเกือบจะแสนนะครับอัศวินไตรภพมีป่ะมีครับกดไปเลย โอเคหมูตัวที่4นะครับไปหมูนักศึกษานะเดี๋ยวเลือกชนิดพันธุ์หมูนะครับ ก็รอบนี้เดี๋ยวเอาเป็นเกือบจะแสนแล้วกันนะครับ ไม่เอาแสนแล้วกัน นี่อัศวินไตรภพก็ไม่เอากวางเรนเดียร์ล่ะผสมเลย ตัวที่5นะครับ นี่ โอเคตัวที่5นี้แลครับ แล้วก็เอาไปผสม200,000แล้วกันนะครับตัวท้ายๆตัวท้ายมีแค่เนี่ยนุ่งไข่มุกมีปะมีกดผสมเลย โอเค ก็เดี๋ยวก็จะใช้นี่ครับ น้ำยาเลี้ยงคอดนะครับ แบบเป็นเบอร์เล็กแล้วกันนะ แบบเบอร์เล็กแบบประมาณสักเท่าไหร่ ราคาเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มนะเดี๋ยวมันอาจจะไม่พอนะสำหรับ5ตัวนะทุกคน ก็ราคา 15,000 เหรียญ4นะนะครับ ก็เอาเป็น6 6 2 12 38นะครับ 4 24 ก็ประมาณ30นะครับประมาณ30โอเคมาครับ ก็เดี๋ยวเร่งความเร็วไปเลยแล้วกัน การผสมรอบแรกก็อาบน้ำแค่นวดนะครับไม่ต้องเร่งโตเลยทั้งสิ้นนะครับ โอเคก็ให้อาหารเรียบร้อยนะครับให้น้ำด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวยังไม่บอกนะว่าได้ตัวอะไรนะครับ ยังไม่สปอยตอนนี้ โอเคก็มารอบ2นะผสมพันธุ์รอบ2นะครับก็เหลือยาปรับยีนใหญ่จำนวน5ขวดด้วยกันโอเคก็ยาเร่งผสมพันธุ์ก็เดี๋ยวจะใช้นานเลยนะครับก็เอาเป็นตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับเพื่อเสียงหน่อย ต่อมาครับตัวที่2ตัวนี้ครับ คัพเค้กสตรอเบอรี่ ก็คัพเค้กสตรอเบอรี่อีกนะครับนี่ตัวที่3นะสตรอเบอรี่นะ นะ โอเคก็เหลือยาเร่งผสมพันธุ์อีก2หมูปริญญาไป ชืบ ก็ยาเร่งผสมพันธุ์อันสุดท้ายหมูนางฟ้าออโรร่า โอเคนะ พร้อมที่จะผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับผสมพันธุ์รอบที่2นะ5ขวดด้วยกันครับ มาลุย หมูเดน่าก่อนเลยนะครับ ปรับยีนสำเร็จขวดที่6นะครับขวดที่7นะครับปึ๊บ ปรับยีนสำเร็จ สำเร็จนะไม่เสียเหมือนขวดเขียวอะ นะคือยาปรับยีนธรรมดาแบบสีเขียวใช่ไหมมันจะเสียบางอันนะครับอันนี้แบบไม่เสียเลยสุดยอดไปเลยนะครับ นะ ชึบ หมูปริยานะขวดที่9โอเคสำเร็จนะครับ ต่อมาก็ขวดที่10ขวดสุดท้าย หมูฟ้าออโรล่านะครับ สำเร็จไหมสำเร็จโอ้โหปรากฏว่าไม่มีขวดไหนเจ๊งนะครับสำเร็จครบ10อันด้วยกันเลยครับ10ขวดด้วยกัน ผสมตัวที่6ใช่เดี๋ยวจะ เป็น หมูอัศวินจตุภพเอาไม่มีแล้วนี่ ใช่ป่ะ โอ้ฟาร์มไหนเพื่อนคนไหนไม่เห็นมีเลยใช่ไหม อันเนี้ยหมูคิวปิดครับทำ ตัวที่6นะครับ ตัวที่7ก็ เลือกชนิดหมูเหมือนเดิมนะครับเช่นเคย ก็เดี๋ยวจะเอาเป็นประมาณสัก ไม่ถึง200,000แล้วกันนะครับ ตัวที่7ของเรานะเพื่อคนเอาอัศวินไตรภพ โอเค ตัวที่8นะครับปุ๊บ ซึ่งก็จะมาลุ้นกันว่าได้หมูตัวใหม่ยังหมูอติบัตภาพด้วยนะครับ นะครับแบบที่เขาอัปเดตมาใหม่เห็นป่ะขึ้นรูปครับนี่นะครับจะไม่รู้ว่าจะได้ป่ะเพราะว่าใช้ยาปรับยีนใหญ่นะครับแบบเป็นขวดแดงแบบนี้เลยฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่นะครับถ้าได้นี่คือโชคดีมากเลยนะครับดวงดีเกิน <laughs> นะเพื่อนคนเดี๋ยวเป็นหมูเชิดสิงโตแล้วกันนะครับโอเค ตัวที่9นะครับตัวที่9เราจะเอาเป็น200,000หมดเลยนะไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงมาดูกัน200,000ก็เอาหมูเชิดสิงโตแล้วกันนะ โอเคหมูเชิดสิงโตยาวๆเลยนะ มา ตัวสุดท้ายหมูเชิดสิงโตนะครับผสมกัน อยู่ไหนเอ่ย นี่อยู่นี่นะปุ๊บ เรียบร้อยฮะโอเคแล้วก็ไปซื้อ ตอนนี้มีถึงหมดกี่ขวดนะ อ๋อมียาเร่งคลอดเบอร์เล็กทั้งหมด8ขวดด้วยกันโอเค 6 2 12 38นะครับ6 4 24 6 5 30มันเกินมาขวดหนึ่งอ่ะ2แล้วกันนะ ประมาณ22ไปครับลุยครับ น่าจะพอได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเฟื่อแค่นี้กันสำหรับ30ตัวนะครับโอเคได้อะไรบ้างมาดูกันครับ ไปที่น้องหมูนะครับโอเคตัวแรกที่ได้ก็เป็นตัวหมูไอฮอกกี้นะครับตัวที่2ก็เป็นหมูปริญญานะครับปริญญาอีกตัวด้วยนะครับตัวที่3นะฮะหมูแลมโบ้นะฮะตัวที่4ก็หมูเฮลบอยนะครับตัวที่5หมูช้างดับเบิลนะครับตัวที่6นะครับดับเบิลได้มาเป็นตัวที่8ครับช้างดับเบิลได้3ตัวเลยนะครับ อ่ะฮะก็หมูจอมโจรคิดตัวที่9นะครับเป็นคนตัวสุดท้ายนะครับไม่คิดว่าจะได้นะครับเนี่ยไม่คุ้นเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่ครับหมูสาวบันนี่โอ้โหสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยว ไปซื้อนี่ครับ เป็นน้ำยาเลี้ยงโตนะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะ มีทั้งหมด เป็น 4-5 แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับอยู่1ขวดนะครับยาเลี้ยงโตอยู่1ขวดนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเลี้ยงโตกันเลยนะเพื่อนคนทั้งหมด10ตัวด้วยกันที่ได้มาวันนี้ ปึ๊บ โอเคนะผมก็เพื่อนๆทุกคนก็วันนี้ก็ผสมไปนะครับน้ำยาปรับยีนขวดใหญ่นะครับก็ผสมไปทั้งหมด10ขวดนะไม่จิ้งสักขวดเลยนะเพื่อนคนโอเคก็จบลงไม่นี้แล้วกันเพื่อนคนโอเคแล้วลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามมาคลิปต่อไปส่วนนี้ไปแล้วสวัสดีครับ เย้
แล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิดซื้อนี่ได้ มาแล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่